สวัสดีค่ะ ตังตัง นัฐรุจีนะคะ เรื่องนี้ก็รับบทเป็นซอแก้วค่ะ
ซอแก้วจะเป็นคนที่ค่อนข้างโผงผางนะคะ แบบคิดอะไรก็พูดเลย เหมือนไม่เกรงใจผู้ใหญ่หรือเปล่า แต่ว่าจริงๆแล้วเป็นคนตรงๆค่ะ ต้องบอกว่าซอแก้วเนี่ยก็เป็นเด็กที่ค่อนข้างมีปมเนอะ เนื่องจากแบบว่าอาจจะไม่ได้มีพ่อนะคะ แล้วก็ย้ายมาอยู่กับคุณอารักษ์ที่เข้มงวดบงการชอบสั่งนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าจริงๆเขาก็มีความฝันที่อยากจะเป็นนักร้อง เพราะฉะนั้นมันก็ค่อนข้างที่จะขัดกันระหว่างความฝันของเรากับสิ่งที่เราอยู่ในปัจจุบัน ก็มาทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟ แล้วคุณอารักษ์ก็จะบอกว่าอันนี้ก็ไม่ได้ อันนั้นก็ไม่ได้ อันนั้นห้ามทำ ร้องเพลงก็ห้ามร้องอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องแบบอยู่ภายใต้คำสั่งทุกๆอย่าง มันเป็นความเหมือนจะแตกต่าง คือจริงๆตังเนี่ยเป็นคนค่อนข้างแบบดื้อค่ะ แต่ว่าจะดื้อเงียบ แต่ว่าซอแก้วเนี่ยเหมือนดื้อแล้วก็คือดื้อแบบตะโกน เออ ฉันดื้อ ฉันคิดแบบเนี้ย ฉันพูดเลย ถ้าสิ่งที่เหมือนกันก็คือความมุ่งมั่นแหละ มันเป็นความมุ่งมั่นเหมือนกัน แต่ว่าแสดงออกต่างกัน นาทีกับพาราดอนเขาเป็นเพื่อนสนิทกันมาอยู่แล้ว เขาก็จะมาเจอซอแก้วที่ร้านนี้ แล้วก็มีแอบมีเรื่องการเขียนบทอะไรแบบเนี้ยค่ะ ที่มาคุยกันแต่มันก็อาจจะมีการแบบแอบปิ๊งคนนู้นแอบปิ๊งคนนี้ก็ต้องรอติดตามค่ะว่าสรุปสุดท้ายแล้วเนี่ยใครจะคู่ใครหรือว่าเอ๊ะอะไรยังไงอย่างนี้
โลกนี้ก็เหมือนเวทีชีวิตคน จะทุกข์จะทน